วีระบอกดีแต่เสรีบอกให้เพลาๆ ดร.เสรีแนะเพลาๆเรื่องไม่เป็นเรื่องลงบ้างทำตัวให้เป็นผู้บริหารดีกว่าเป็นตัวตลกเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2565 ดร.เสรีวงษ์มณฑา นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนและการตลาดโพสต์ข้อความใน Facebook ว่าจะรู้ตัวบ้างไหมว่าที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือ FC มันกำลังกลายเป็นตัวตลกไปแล้วแต่มันเป็นตัวตลกที่ขมขื่นวิญญูชนดูแล้วก็ขำรักคนสมเพชว่าทำไมทำได้ขนาดนี้ทั้งการกระทำทั้งคำพูดมันผิดหลักการการบริหารที่เขาบอกว่า do the right thing ทำในสิ่งที่ควรทำและ do that right ทำสิ่งที่ต้องทำให้ดีเวลานี้ไม่เป็นเช่นนั้นหลายอย่างที่ทำไม่อาจมองได้ว่าเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะเป็นการพูดการทำที่คนดูต้องถามคำถามว่ามันใช่เหรอมันควรทำเหรอและที่ควรทำและได้ทำนั้นทำถูกต้องแค่ไหนเพลาๆเรื่องที่ไม่จำเป็นลงบ้างทำตัวให้เป็นผู้บริหารดีกว่าเป็นตัวตลกนะคะรู้ตัวไหมว่าเขาเอียนกับการอวยของ FC กันขนาดไหนทีแรกก็คิดว่าจะพังเพราะ FC และสื่อบางรายแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเองก็จะเคลิ้มไปกับการอวยและลุกขึ้นมาทำโน่นทำนี่หวังให้มีการอวยแต่มันคือไม่ใช่ในสายตาวิญญูชนค่ะพูดแบบนี้เขาจะฟังไหมจะเปลี่ยนจากการทำกิจกรรมเพื่อสร้างข่าวมาเป็นการทำกิจกรรมเพื่อสร้างงานให้เยอะขึ้นเท่ากับที่เป็นข่าวในตอนนี้ไหม FC และสื่อบางรายเพลาๆบ้างนะช่วงฮันนีมูนหมดวันใดและจะรู้ว่านรกมีจริงในขณะที่คุณวีระสมความคิด ได้พูดถึงประเด็นของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าทำงานได้เพียงไม่กี่เดือนแต่ผลงานของผู้ว่ากทม.ที่ประชาชนเลือกมามีผลงานออกมาพอๆกับหรืออาจจะมากกว่าอดีตผู้ว่ากทม.ที่ทำงานมาเกือบ8ปีอดีตผู้ว่าที่เผด็จการทหารกบฏคสช.ยัดเยียดให้คนกรุงเทพ #คนที่ประชาชนอยากได้และเลือกมา